สวัสดีนะครับ มาพบกับคุณครูมนตรีลำคำอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชากิจกรรมแนะแนวของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการเห็นคุณค่าในตนเอง มนุษย์เราทุกคนเกิดมาย่อมมีคุณค่าในตนเองอยู่แล้ว ทั้งนี้อาจมีความเหมือนหรือแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าบุคคลจะรู้ตนเองหรือไม่ว่ามีคุณค่ามากน้อยเพียงใด ความรู้สึกศรัทธาและภาคภูมิใจในตนเอง เป็นความรู้สึกที่แต่ละบุคคลมีต่อตนเอง รับรู้ภาพรวมของตนเอง ว่าคุณค่าความภาคภูมิใจในตนเอง เป็นผลมาจากการสะสมประสบการณ์ที่ดีตั้งแต่วัยเด็ก และเป็นผลมาจากการ ที่ประสบความสำเร็จด้วยตนเองในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น ด้านการเรียน ด้านการงาน เป็นต้น ความภาคภูมิใจเป็นพื้นฐานทางจิตใจที่มีความสำคัญต่อชีวิต เพราะเป็นความรู้สึกที่เป็นสุขของชีวิตที่เกิดขึ้น ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้จะช่วยค้ำจุนจิตใจ ให้มีกำลังใจสู้ต่อไป หากแต่เราไม่ภาคภูมิใจ ไม่ศรัทธาในตนเอง ก็จะเป็นสาเหตุของการทำลายตนเอง ต่อไปนะครับ เรามาดูคลิปการเห็นคุณค่าในตนเอง สามารถสร้างจากตัวเราเองได้ เรามาชมกันเลยนะครับ
ลาก็บ่อย เดี๋ยวเมียก็ป่วย เดี๋ยวต้องไปดูแลลูกอีก
นายครับ ให้ผมทำงานต่อนะครับ ถ้านายไล่ผมออกผมไม่รู้จะบอกลูกยังไงครับ
คนอย่างคุณเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรสำหรับบริษัทนี้อีกต่อไปแล้วไป
เดี๋ยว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  จะโดดเหรอ
พี่ไม่ต้องมาห้ามเลย ออกไป
เปล่าเปล่าไม่ได้ห้าม แค่จะขอนาฬิกา นะ เดี๋ยวตายไปก็ไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ ขอนะ โอ้ย โอ้โห สวยจัง ใครให้มา
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
เดี๋ยว รองเท้าด้วยสินะ ขอ โอ้โห ขัดซะเงาแวบเชีย แล้วตังกับมือถือ มีเปล่า ทำบุญทำบุญ โอ้ย โห มีแค่เนี้ย <laughs> ที่เหลือไม่มีค่าเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โทรศัพท์เข้า โอ้ยของใครอ่ะ
เดี๋ยวผมรับเอง สวัสดีครับ
พ่ออาม่าถามว่าจะมารับหนูหรือยัง พ่อร้องไห้ทำไมคะ
อ๋อพ่อไม่ได้ร้องพ่อไออ่ะ
หนูรอพ่อกินข้าวอยู่นะ
เดี๋ยวพ่อรีบกลับไปนะครับ รอพ่อแป๊บนึงนะ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสื่อดีๆที่มานำเสนอให้กับนักเรียนได้ชมกัน เราอย่าลืมนะครับว่าทุกคนมีสิ่งที่ดีในตนเองทั้งสิ้นนักเรียนค้นพบและชื่นชมกับสิ่งดีๆในตัวนักเรียนเองหรือยังหากค้นพบแล้วสามารถพัฒนาและใช้ให้เกิดประโยชน์จะเป็นผลดียิ่งทั้งต่อตัวตนเองครอบครัวหน้าที่การงานสังคมและประเทศชาติสืบต่อไป